สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาทำการ download file project file โดยใช้ thumb drive นะครับ ดูนะครับ วิธีการทำ อ่าก็คือ เสียบ thumb drive อ่าลงในโน้ตบุ๊กอ่ามาดูนี่ครับ เข้ามาใกล้ๆนี่ อ่าเสียบเข้าไปแล้ว จากนั้นก็มาเปิด project file นะครับของ Editor สมมุติว่าผมเขียนโปรแกรมshihlinนะฮะโดยโดยโดยตัวซอฟต์แวร์ E U Editor นะเวอร์ชันสองนะผมก็ผมก็ double click นะ project file นะ double click ตึ๊บอ่า project file ก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ อืม ไอมัดนะ อะไรไม่รู้นะจากนั้นก็ โปรแกรมก็ทำการเปิดนะครับปึ๊บ จะเปิดช้านิดนึง มันจะมีเปิด สอง ไฟล์ติดกัน อ่าเอาไฟล์นี้แล้วกัน อ้าว ดับไปแล้ว เอาใหม่ ตึ๊กตึ๊ก เมาส์มันไว อ่า รอสักครู่ project file ที่เราเขียนไว้ก็คือโปรแกรมshihlin H M I นะฮะ เขียนด้วย E U Program Editor รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่ยังไม่ได้แก้ ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ ก็ทำการเสียบ thumb drive ละลงในโน้ตบุ๊กละ จากนั้นเราก็มา transfer to นะฮะ ตรงนี้ครับ transfer to icon ตรงเมาส์ผมเนี่ย นี่ transfer to นะครับ ผมก็กด transfer to ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ เรียกเลือกเป็น memory นะครับ เป็น memory memory ตรงนี้ จากนั้นก็กด send project นี่โปรแกรมก็ทำการ send project นะฮะโฟกัสมาใกล้ๆนี่หน่อย send project ไปเรื่อยๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รายงานเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ send project file ทั้งหมดลงไปยัง thumb drive นะครับอ่า อ่าพอได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโปรแกรมทำการ copy ไฟล์อยู่ตอนนี้ฮะใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ตัวนี้จุดๆขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะนำ thumb drive ตัวนี้ไปเสียบเข้ากับหลังจอนะฮะทางด้าน U S B port ของ H M I รอสักครู่รอเต็มก่อน ถ้าเต็มตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า close ให้ รอสักครู่ อันนี้คือขั้นตอนนะครับ เป็นขั้นตอนของการดาวน์โหลด project file ลง thumb drive ปกติเราจะต้องดาวน์โหลดผ่านสายเข้าไปยัง H M I โดยตรง แต่นี้ H M I อาจจะไม่อยู่กับเรานะครับ อ่าตอนนี้พอเต็มแล้วมันก็จะมีไอ้ปุ่มโค้ดขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็กด close อ่า เป็นการเสร็จขั้นตอนละ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็มาตรวจนะฮะ ตรวจ project file ว่ามันอยู่หรือไม่ ก็มาดู ตัวนี้ครับ นี่ฮะ project file ก็มาละใน thumb drive นะฮะ project file นะครับ โอเค E U สองร้อย project file จากนั้นเราก็ ถอด thumb drive ออกนะครับ เดินตามมาตัวนี้ฮะ ตัว thumb drive ตัวนี้นะเดินตามมาปุ๊บ มาที่จอ ที่จอตอนนี้เราก็ จะ ทำการเสียบเข้าหลังจอนะครับ ตรงนี้ เรามาดู จอก็จะมี port การ programming อยู่ด้านบนนะฮะโดยใช้สาย แต่ด้านล่างเนี่ยจะใช้กับ thumb drive เราก็เสียบกับ thumb drive ลงไปที่ด้านล่าง นะครับ เสียบไปแล้วนะครับ มาเห็นนะ เสียบเข้าไปแล้วนะ อ่ามองไม่ค่อยชัด นะเสียบเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็มาทำอะไรต่อนะ ก็ มาทำ มาทำอะไรต่อก็คือ หน้าจอใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้น เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะฮะก็คืออาจจะเป็นขึ้นเป็นภาษาจีนนะเราก็มาทำการเปลี่ยนภาษาโดยอังกฤษนะฮะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าเกิดเราถนัดภาษาจีนก็ ก็ก็ภาษาจีนก็ได้นี่ เห็นไหมฮะเราไม่ถนัดก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษมันก็ขึ้นภาษาอังกฤษทั้งหมดทีนี้ขั้นตอน download project file โดยใช้ thumb drive ทำไง ก็คือกดที่ communication นะครับมองเห็นไหม
เห็น
อ่า communication นะครับแล้วกด ทีนี้เราก็เลือกดาวน์โหลด up and download เห็นไหมฮะเราก็กด อ่าทีนี้ เราใช้ ยู เอส บี to H M I เห็นไหมช่องนี้เห็นไหมชัด ยู เอส บี to H M I โอเคนะครับเราก็กด ยู เอส บี to H M I จากนั้นโปรแกรมก็ทำการ detector นะฮะ โอ เอส ของ thumb drive ที่เราเตรียมมา detect เสร็จหมายความว่าทำการ repair project from ยู เอส บี device นะครับ ตอนนี้กำลังทาน transfer project อยู่ รอสักครู่นะครับ โปรเจกต์ก็จะเริ่ม this ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนิดหนึ่งนะครับ น่าจะเสร็จแล้ว ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ ทำการอ่าเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่าอะไรฮะ project the project in U S B device has uh, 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 already นะครับ ทั้งหมดก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็ close นะครับ จากนั้นเราก็มาลอง กลับไปที่ run ดู หน้าจอที่เราเขียนบนโน้ตบุ๊กเมื่อสักครู่น่าจะขึ้นที่นี่ด้วย ลอง run ดู อันนี้เป็นจอใหม่นะครับ นะนะเราลอง run ดู เอ๊ะ run ไม่ได้ เนี่ยนะ ติดอะไรเอ่ย project file มาแล้ว
ต้องถอด thumb drive
ฮะ
ต้องถอด thumb drive มั้ง
อ่า แล้วเราถอด thumb drive ออกแล้วกัน ลอง run นี่ เราโอเค แล้วลองปิดไฟเปิดไฟใหม่ เมื่อกี้เราโหลดแล้วนะ เดี๋ยวลองปิดไฟก่อนนะ ปิดไฟเปิดไฟใหม่อีกครั้ง ดับไฟละไฟดับหน้าจอดับแล้วอืมแล้วเราเปิดไฟใหม่ เมื่อกี้โหลดเสร็จแล้วมันต้องได้ ปกติโหลดมันเรากด run มันก็จะขึ้นหน้าจอ อ่าหน้าจอมาละที่เราโหลดมาสักครู่ อ่าแล้วไม่ดิอันนี้คือขั้นเสร็จสิ้นขั้นตอนการการดาวน์โหลดโปรแกรมโดยใช้ Thumb Drive นะ แต่ทีนี้ที่ขึ้นข้อความ คอม สอง อ่า Station หนึ่ง Communication Error เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อตัว H M I กับอ่าหน้าจอกับอ่า P L C นะครับ โอเคก็จบแล้วฮะขั้นตอนการใช้ Thumb Drive ในการดาวน์โหลดโปรแกรม Project File โอเค กดครับ กดตึ๊ก